วันนี้
วันนี้มีคนอยากรู้
กี่เซน
ค่ะ
วันนี้กี่เซน
ในรอบเปิดตัวมงเราสูงกี่เซนวันนี้
วันนี้ใช่ไหมคะ
เออ
วันนี้เลยสูง 175 เซน
โอ้
โอ้โห
วันหรือยัง
อะไรนะคะ
วันหรือยัง
ยังไม่ได้วัด
<laughs>
วัดในใจ
แต่คิดว่ามันสูงประมาณนี้แหละ เพราะว่า
เออ
อ่า
วันนี้อารมณ์มันก็ดีก็ได้ก็ดีอยู่แต่ว่าเพื่อนๆสูงแซง
ได้
เออ
เพราะว่าเพื่อนๆใส่ตู้ปลา
เออ
เออ
เราไม่ได้เตรียมมา
เออ
หรือว่าเราต้องเอาคอนเทนเนอร์มาสู้
เอางั้น ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหนูสูง มันสูงแบบ
เรารู้
ด้วย inner
เออ
เออ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้คือแบบทุกคนถามไปหมดเลยว่าวันนี้
ค่ะ
สูงเท่าไหร่
เราสูงเท่าไหร่วันนี้สูงเท่า
เออ
เป็นไวรัลไปแล้วตอนนี้
ไหร่
เป็นอะไรที่ดีใจที่มีคนถาม
เออ
เออเออเออ
เออ
เราก็ต้องคิดไปด้วยแต่ละวันเอ้ยวันนี้ อะไรเงี้ยใช่
เออ inner
เออแล้ว
ค่ะ
มันมาเท่าไหร่
อย่างน้อยๆก็มีคนถาม
เออ
ไม่ได้ถามว่าสบายดีไหมแต่ถามว่าวันนี้สูงเท่าไหร่
ล่าสุดมิเชลบอกว่า
ค่ะ
หา
หาอาไม่เจอ
อาไม่เจอ
หาอาไม่เจอนะพี่มิเชลบอกว่าหาน้องอาไม่เจอนะ
จริงเหรอแม
เออ
แต่เขารับเธอเข้าแก๊งแล้วนะ
่
เออ
เออ
คือหนูอะ อยากเข้าแก๊งกับพี่เชอเอมกับพี่มิเชล
โอ้
โอ้
ไม่
แล้ว
เพราะหนู
อยู่ยังไงแล้วอยู่ยังไง
แล้วเป็นอะไรขึ้นมาเราเขินตลอดเป็นไรงง
เราก็เลยสูง175ไงวันเนี้ย
ใช่เพราะว่าหนูคิดว่าพวกเราอะมัน
เออ เออ
เออ
แล้ว
energy ค่ะ
แล้ววันนี้เจอขั้นบันไดอ่ะ
เป็นไงเออ
เห็นยังไงตอนแรก
เป็นไงบ้าง
อุ้ยแม
จะเดินยังไง่
จะบอกว่าตอนที่มาซ้อม blocking ครั้งแรก
เออ
อืม
ซ้อมกำลังซ้อมแบบกำลังจะเข้าใจปุ๊บ บอสบอก รายชื่อโอ้ขอโทษนะ <laughs> รายชื่อจังหวัดนี่นี่นี่ไปกินข้าวเอาหนูเอา ไปเลย
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวเลย
เออ
กลับมาก็คือซ้อมกันยังไงนะ
เหมือนขั้นเวทีไหมลูก
เออ
อะไรนะคะ
เหมือน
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 ขั้นเวทีไหม
ขั้นเวทีเดินขึ้นบันได
ขั้นเวทีไหม
ไม่ค่ะเวทีมีราวจับค่ะแม่
เออ แต่อันนี้ล่ะ
อันนี้ไม่มีเลย
เออแล้วเดินลงอ่ะมองบันไดไหม
มองแน่นอน
แต่คนก็บอกว่าเราเก่งคนก็บอกว่าเราเก่งนะว่าเราเดินได้
เราเป็นคนชัดเจน
อุ้ยขอบคุณ
นิ่งขึ้น
ใช
ค่ะ ขอ่บคุณค่ะเพราะว่า
เพราะว่าชุดแรกอ่ะชุดแรกเราเอาอยู่นะตอนแรกอ่ะ
ค่ะ เอาอยู่ไหมคะ
ทุกคนก็ลุ้นอยู่นะ
เออ
หนูก็แบบหนูไปซ้อมที่บันไดห้องน้ำมาค่ะ
มันในห้องน้ำ
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวมันในห้องน้ำ
มัน
สองขั้นนะลูก
สูงขนาดนี้เลยเหรอ
มีสองขั้นค่ะ
ก็ลงอยู่งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
หนูมีเวลาว่างก่อนที่จะมาหนูก็ไปเดิน
ระหว่าง ชุดเปิดตัวกับชุดราตรีวันอันเนี้ยอันไหนเดินยากกว่ากัน
อะไรเดินยาก ชุด ยากทั้งยากแตกต่างกัน
อ่า
คือมันเราเพิ่งใส่วันนี้แม่
อ่า
fitting มาก่อน แต่ก็ยังไม่เคยใส่ซ้อม
อ่า
ก็แบบ อะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันก็แบบมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เข้าไม่สนิทกันกับร่างกาย ใช่ ใช่ อย่างเมื่อวานนี้ก็ได้มีการทำแคมเปญมอสบอกว่าถ้าขายของไม่เก่งใช่ไหมก็ ลองดูซิวันนี้เธอ 5,000
อ่า
หนูก็ขายได้ 6,000
อ่า
หนูก็เลยบอก
ใจมันมา
แม่ในด้อมว่าถ้าหนูได้ 10,000 หนูจะกระโดดตบอะไรเงี้ย
กระโดดตบ
ซึ่งมันก็มีคลิปที่หนูไม่สนิทกันกับร่างกายจริงๆ
เออนอกเหนือจากนี้พี่ณวัฒน์ให้คำแนะนำอะไรบ้างที่ไปกินข้าว
บอสบอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองเลยจอยๆเลยเพราะว่ามันคือเราอะหนีตัวตนไม่ได้แล้วก็ทุกคนจะรู้เองว่าอันไหนเราแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการ เขาเรียกว่า
การแสดงหรืออะไรอย่างงี้หรือไงเออเออว่าเออ
เขาเอิญว่าภาษาอีสานกันไหนนะเขาเอิญว่าอย่าง
เป็นการอันนี้นะแม่
อันไหน อันไหนเป็นอันไหน
อะไรโอ๊ยแม่ฟังภาษาอีสานออกหมดเลยเหรอ
ออกเบิร์ด
เออ ออก
เป็นการดัชริตอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือบอสไม่ได้พูดแบบนี้แต่บอสความหมายแบบนี้
เออ
เออ
หนูก็จื่อไม่ได้เนาะคำ
จริตจริตจริต
อาจารย์เออ
ใช่มันเป็นการแสดงอันไหนเป็นการแสดงคือแฟนคลับรู้บอสก็บอกแบบนี้
เออ เออ
เออ
แล้วก็บอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองเลย
เออ
หนูก็ได้ค่ะบอส
หลัง
เออ
จากนี้หนูจะเลิกแสดง
ซึ่งตัวเองไม่
ซึ่งหนูแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมด้วย
เออ
เออ
เป็นตัวของตัวเอง
แต่ละวันหนูก็ไม่ได้เป็นตัวเองเลย
มุ้ยแม่แรงนะ
เออ
แต่
แต่ละวันคือแล้วแต่วันค่ะ
เออ
เออไม่แล้ว
เออ
แล้ววันนี้เป็น
หลังจากเนี้ยร่างกายเราจะสนิทกับชุดมากขึ้นไหมเพราะว่ามันยังมีอีกหลายรอบสำคัญนะ
ใช่
ก็น่าจะสนิทมากขึ้นเพราะว่าเราใส่รองเท้าคู่เดิม
อ๋อ อยากสนิทกับชุดไหนบ้างที่สุดสำหรับคิดว่าอาร์มแบบว่ายาก
มันเหลืออีกหลายรอบ
ชุดที่มีผ้าแม่
มันยากเหรอ
มัน หนูจะเล่นยังไงก่อน
อ๋อ
แค่หนูจะยืนโพสหนูหากล้องไม่เจอ
เออ
เออ
หนูแบบวันนี้หนูมองไม่เห็นมาร์ค
อันนี้ยอมรับตรง
ใช่
แต่เดินถูกไหมแต่เดินถูก blocking ไหม
เดินถูก
ๆเออ
เพราะว่าโดนด่ามาแล้ว
แต่มองไม่เห็นหมา
แต่มองไม่หนูหาอยู่ว่า
อยู่ตรงไหน
กล้องอยู่ไหนหน้าอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเราก็เคยเป็นแบบนักร้องมาแล้วก็มองทุกกล้อง
เออ
แต่ครูด่า
แต่หลายคนเขาชมนะว่าวันนี้เราสวย
เออวันนี้
เออ
เอาอยู
เอาจ่ริง
เลยทุกชุดเลย
ใช่ดูสวยออร่ามาเลยวันเนี้ย
มันเลยไหม
เอามาเลย
เออ
มาเลย สูง175 ขึ้นมาอีกแล้ว
ไม่ตอบอะไรหน่อยเหรอ
มันไปเพิ่มอะไรมาตั้งแต่เข้ากองคือแบบมันดูออร่าขึ้นอย่างเงี้ย
เออสนุกว่ะ
มีแต่แม่ๆนี่แหละคือพูดแบบเนี้ย
โดนฉีดยาเหรอ
เออ
โดนฉีดยา
ซึ่งเราชอบ
อ่า
แล้วก็เลย
เออ
เออ
คือไม่ได้มั่นแม่แต่ว่าเป็นการแบบ
เออเออ
ผมมันมาไง
เออแต่ว่ามันไม่พูด
ผมยาวฟาร่า
ซึ่งวันนี้ก็ผมยาวฟาร่าครั้งแรก
เออ
เออ
เพราะปกติทรงนี้ไม่รอด
เออ
แต่ตรงนี้ก็ได้นะ
วันนี้สวยนะเออ
ขอบคุณค่ะแม
ไม่ได้ฉีดยานะ
่
ไม่ได้ฉีดยานี่พูดเรื่องจริง
เออเออ ช่วยพูดหน่อยช่วยพูดอะไรหน่อย
ไม่รู้จะพูดยังไง คือหนูก็เขินไงแม่
เออ
เออไม่หลายคนอ่ะ
นานๆทีจะมีคนชม
เขาชมทีมเราว่าแบบว่าออกแบบอ่ะคือเขาเรียกนะ
อ๋อ
อะไรนะกบจุดเด่นเปิดอะไรอย่างเงี้ยแบบคือทำออกมาเพื่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าต้องขอบคุณแม่แม่ จะขอบคุณแม่แม่ทั้งทุกห้องเลยห้องชุดที่ตัดให้หนูแบบรู้สัดส่วนของเรารู้จุดบกพร่องจุดด้อยจุดดีของเรารู้ว่าเราชอบฝั่งไหนไม่ชอบฝั่งไหนรู้ว่าแบบถ้าโอ้ขอโทษค่ะถ้าไม่ทำแบบนี้ผมมันก็จะมาอะไรเงี้ย
อ่า
อะไรเงี้ยซึ่ง
เรียกว่าหน้ารับชุดชุดรับเอวเอวรับ
ชุดรับหน้า
เออ
ขาขารับรองเท้า รองเท้าเตะขึ้นมาหน้าอีก
เออ เออ
ตอนนี้เลิกนอยกับคอมเมนต์ที่เขาแบบชอบเข้ามาด่า
จอยกับคอมเมนต์ไหมหนูอ่ะ
เลิกนอยยังแบบ
อ๋อเลิก
เลิกหน่อยยัง
คนที่เขาเข้ามาด่า
นอยเลิกนอยเลิกนอย มันเยอะจนเห็นไม่หมด
มันเห็นไม่หมดเลย
มันเห็นไม่หมดเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ไหนดีเห็น
เออ
2-3 คอมเมนต์ปุ๊บถ้าข้างล่างจะด่างั้นไม่อ่านดีกว่า
เออ เรารู้ทางใช่ไหม
แต่หน้าจอโทรศัพท์มันยาวนะมันเห็นเป็น10เลยนะ
ใช่ มันก็มีบ้างที่นอยบ้าง
เออ
แต่มันมีหลายอย่างที่ต้องทำจนไม่ได้มีเวลามาโฟกัสว่าใครจะว่าอะไรยังไงเพราะเราทำเต็มที่ของเราอะค่ะ
เออ
ใช่
จากวันที่มงวันแรกเราร้องไห้วันนี้เราดูแบบ ดูแบบว่า
เออดูปลดล็อก
ดูใช่แล้วอะ
เออดูจอยมากขึ้น
เพราะว่าวันนั้นแบบกลัวว่าฉันจะทำยังไงดีนะฉันจะทำแบบนี้จะถูกไหมอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็รู้แล้วว่า ก็ไม่ถูก
เอา
ทำแบบไหนก็ไม่ถูก
ก็โดนด่าอยู่ดี
เพราะฉะนั้น ก็ทำต่อไป <laughs> ทำแบบนี้แหละใจจอยค่ะแม่
แล้ว แล้วเหนือเนี่ยควีนภาคอะไรเงี้ย
คาดหวัง
คาดหวังไหมสำหรับเรา
ขนาดไหน
คาดหวังค่ะ
กลัวใครบ้าง
กลัวใครบ้างใช่ไหมคะ
ภาคเหนือ
จริงๆแล้วแอบกลัวหมอแจน
โอ้
อ๋อ
เหตุผล
ทำไม
หมอแจนพูดเก่งมาก
โอ้
หนูพูดติดอ่าง หมอแจนแบบพูดพูดพูดซึ่งบางครั้งหนูก็เฮ้ยหมอแจนทำไมพูดเร็วจังเลยอ่ะ
เออ
ใช่เพราะหนูก็แบบ ฉันบางทีฉันก็อื่นเนาะแม่หนู
<laughs> แสดงกลัวตายไหม
ก็ถามว่ากลัวไหมก็ แอบกลัวนิดนึง
เออ
ซึ่งเราจะไม่กลัวเลยก็ไม่ได้
เออ
เพราะเราก็ตลอด <laughs>
แต่ถ้าเขาถามคำถามเราต้องตอบคำถามนะไม่ใช่แบบ
ค่ะ
ยืนโป๊
อ๋อ
พูดไม่ได้นะ
อื่นไม่ได้นะตอนนั้นอ่ะ
ถึงตอนตอบคำถามมันก็ต้องตอบค่ะแม่เพราะว่าตอนนั้นมันคือเขาวัดทุกความสามารถวัด
เออ เออ
ความรู้ความทุกอย่างเราแต่อันนี้คืออันไหนเลี่ยงได้เราก็ต้องเลี่ยง
เออ
คือถ้าอันไหนตอบไม่ได้ก็
เออโพสไปเออเลิศว่ะ
อ่ะจริงๆตอนนี้ความมั่นใจเรายังไงบ้างลูกกับการที่
ความมัน แจ๊ะปากหนึ่งทีเองนะคะวันนั้น
ไม่งั้นคนเขาไปนับนะกี่ที
อุ้ยแม่
แล้วเปล่า
แจ๊ปาก
แต่ปากอ่ะ
แค้ วมันแห้งอ่ะ
โอ้ แกมันแห้ง
จะแจ๊หลายนะ
ก็อะไรนะคะแม่เมื่อกี้ <laughs>
ความมั่นใจ
ความมั่นใจของเรา
เออ
ความมั่นใจเพิ่มขึ้นแค่ไหนใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นมาหลายเติบ
เออ มาหลายเติบ
เพิ่มขึ้นมาหลายเติบถ้านับจากวันนั้นวันมงวันนั้นใช่ไหมคะ
เออ เออ เต็มร้อยไหม หรือว่าเกินร้อย
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มเพราะว่ามันก็19
ความมั่นใจ
มันได้อีกค่ะ
เออ
มันได้อีกความมั่นมันได้อีก
แสดง ว่าเราประเมินตัวเองว่าเราก็ยังขาดเยอะอยู่
หนูประเมินตัวเองว่าตัวเองเนี่ยพัฒนาได้ต่อเพราะถามว่าเราขาดอะไรไหมเราก็มีอีกหลายๆอย่างที่มันต้องเติมเต็มให้มันครบ
เออ เออ
อ่า
เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ใหม่มากๆสำหรับเราแล้วเราก็เป็นน้องใหม่ มากๆหนูไม่เคยเดินแม้กระทั่งนางนพมาศอะไรหนูไม่เคยเลย
เออ
เออ
งานโรงเรียนหนูไม่เคยไปถือป้ายสวยๆหนูไปตีกลอง
เออ
ไม่เคยทำอะไรแบบที่ต้องเดิน
เพราะว่าเรามาไกลลูก
เพราะเรามาไกล
เพราะเรามาไกล แม่
หมายถึงมาจากจัง
อ๋อใช
ไกลเอ่ อ
เข้ากองแล้วไม่ต้องไม่เข้ากองแล้วไม่มีนัดพบคุณหมอหรืออะไรแล้ว
ต้องไป
อะไรนะคะ
เข้ากองแล้วไม่มีนัดพบคุณหมอหรืออะไรแล้วเนาะ
ยังไม่มีค่ะ
ไม่เติมซีรีส์ใหม่แล้วเนาะ
ไม่โอ้แม
หรือว่าเติมไม่ทั่น
เติมซีรีส์ใหม่ หนึ่งซี่โค รงนะคะแม่
โอ้
เกาหลีนะ
ไม่อย่าเพิ่งแก้ค่ะเสียดายซี่โครง มันออกไปแล้วว่า
แล้วสรุปวันนั้น แบมมาส่งเราหรือเรามาส่งแบมเคลียร์หน่อย
ใครมาส่งใคร
ใครมาส่งใคร
มันนอยไหมเนี่ย
หนูหลอกล่อเขามาว่าที่จริงหนูจะให้เขามา
เออ อ่า
หนูจะแบบมาส่งฉันหน่อยแล้วหนูก็ ไปเลยอะไรเงี้ย ใช
เออ่
ก็จอยๆค่ะคือแบมมาด้วยความที่เราอยู่บ้านเดียวกันบ้านเราไม่ป่า
บ้าน
นอน
ดอนไม้ป่าเดียวกัน
ไม่ป่า
บ้านใช่ค่ะ
นอน เอาให้ถูกสิ
บ้านดอนไม้ป่าเดียวกัน
บ้านใช่แล้วก็ แม่
เอาต่อ
ต่อแซวเฉย
คือหนูอยากให้เพื่อนๆมาส่งหลายๆคนแต่มันก็มีบางคนที่ว่างบ้างไม่ว่างนะไม่ว่างบ้าง <laughs> ซึ่งบางคนที่ไม่ว่างก็ส่งกำลังใจมาอย่างเช่นเนสกาแฟก็ส่งเป็นรถแห่มาแทน
ๆเออ อ่าใช่ใช่ เห็นเนทก็มาโพสต์ส่งอาร์มด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็
ยาวมากอ่านหมดไหม อ่านหรือยัง
อ่าน4 บรรทัด
<laughs> เออ
กลัวร้องไห้เหรอ
ก็ไม่
เพื่อนเกลียดเหลืออะไร
มันอ่านไม่ทันมันต้องปักตะกร้า
แตกใหม่
<laughs> ใช่ใช่แม่
เออ อันนี้พอมายืนตรงเนี้ยเขาบอกว่าวงการนางงามไม่น่ากลัวคนเข้าประกวดก็แบบว่า
มันต่าง
มันต่างจากวงการนักร้องแบบ สงครามนางงามสงครามเนี้ยกลัวบ้างไหม
จริงๆแล้วหนูว่ามันเป็นเรื่องของการทำงาน
เออ
ทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรที่แบบเราต้องประมาท
เออ
ทุกอย่างมันน่ากลัวทุกอย่างเลยการเดินทางการเป็นนักร้องก็น่ากลัวเช่นกันค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจอใครหน้าเวทีจะเป็นยังไงแต่อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนกับอยู่ในจอซะมากกว่าซึ่งจริงๆแล้วเรารู้ว่าเรามาจุดเนี้ยเรามาเพราะอะไรเรามาเดินตามความฝันแล้วมาอะไรแม่
เออ เออ
อะไรเธออย่าฟังฉัน
ไม่เธอต้องมีตัวเออ
อีกสิ่งหนึ่งต้องฝึกอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องฝึกสมาธินะ
สมาธิ
สมาธิ ฉันกันที่
เออ อ่ะแล้วแบบว่ากลัวเพื่อน
อะไรนะคะเมื่อกี้เนี่ย
พอคนมันเยอะและแสงมันส่องเราเยอะอย่างเงี้ยเพื่อนอาจจะแบบหมั่นไส้อุ๊ยแม่ง
โอ
เด่นเกินไปแล้วเนี้ยกลัว้บ้างไหม
เออ แบบที่เขาว่ากันแบบมีเอาตะปูใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยกลัวบ้างไหม
เออเอา
กรีดชุด
หมดเวลาสัมภาษณ์แล้วนะคะ
ยาถ่ายให้กินอะไรเงี้ย
กลัว
น้องทุกคนรีบกลับไปเปลี่ยนชุดด้านหลังเวที
<laughs>
กลัวแต่หนูรับรองว่าไม่มีคุณไม่มีโอกาสจะเอาอะไรมาใส่รองเท้าเพราะว่าดิฉันไม่ถอด
ค่ะ หมดเวลาสัมภาษณ์แล้วนะคะ
ถอดแล้วถอดแล้ว
ไม่ถอดค่ะเพราะว่าตอนนอนก็ใส่
ขออนุญาตเคลียร์คนออกจากฮอลล์นะคะ เพราะว่ามี
เออ
stage นะคะ
ขอบคุณนะคะฝาก
ฝาก
โอเคโอเค
เขาดอมฝากไปกด
ฝากด้อมฝากเขา
ฝากเขา
subscribe หน่อย
ด้อมหน่อย
ด้อม
เร็วฝาก
เข้าด้อมหนูด้วยนะคะเมื่อวานเพิ่มมา5คนนะคะ
ด้อมชื่ออะไรด้อม
ชื่อ
ด้อมชื่ออะไร
ด้อมอามชุค่ะ
เออ
วันนี้เพิ่มอีก5
อุ้ยแม่เพิ่มเยอะๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
ขอบ
โอ้โห
ขอบคุณอาร์มอาร์ม
โอเค